วันศุกร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กลุ่มงานกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เข้าติดตามประเมินผล การใช้เงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนนิเดค จำกัด ซึ่งเป็นสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนที่จัดตั้งขึ้นของบริษัทนิเด็กพรีซิชั่นประเทศไทยจำกัด ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และได้กู้เงินจากกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานจำนวน ห้า ล้านบาท ไปใช้ตรงตามวัตถุประสงค์ คือ เพื่อให้สมาชิกนำไปปลดเปลื้องหนี้สินที่มีอัตราดอกเบี้ยสูง เสริมสภาพคล่องสำหรับใช้จ่ายในครัวเรือน รวมถึงเพื่อนำไปพัฒนารายได้ของสมาชิก คาดว่าจะมีสมาชิกได้รับประโยชน์จากเงินกู้ดังกล่าว จำนวน สองร้อยยี่สิบเก้า ราย
ได้ผลตอบรับดีจากสมาชิกนะคะ เพราะว่าเงินตรงนี้ก็สามารถช่วยสมาชิกได้ในหลายส่วน ซึ่งเพราะว่าสมาชิกบางคนเขาก็เป็นหนี้นอกระบบเยอะหนี้บัตรเครดิต แล้วก็บางทีก็ไปใช้จ่ายในครอบครัวค่าเล่าเรียนบุตร รู้จักจากเจ้าหน้าที่สวัสดิการคุ้มครองแรงงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ โทรมาก็คือคุยกันนะคะ ก็คือเพราะว่าเราก็สนใจอยากจะได้เงินตรงนี้มาช่วยสมาชิกอยู่แล้ว เพราะว่าเงินเนื่องจากเงินที่ของสหกรณ์มันไม่เพียงพอความต้องการของสมาชิก ก็แล้วก็ทางกรมเขาก็แนะนำให้ ยื่นผ่าน e-service แล้วก็โทรติดต่อประสานงานกับเจ้าหน้าที่กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ก็ จริงๆเนาะคือสหกรณ์พี่ก็เป็นสหกรณ์เล็กๆ ซึ่งเราก็ไม่ค่อยมีเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวกับความรู้มีความรู้เกี่ยวกับพวกเอกสารเท่าไหร่ก็ติดต่อพี่คือทางนู้นเขาก็ให้คำแนะนำดีมาก แต่อาจจะ คือเพราะว่าเราอาจจะกลัวเขาหงุดหงิดเนาะเพราะบางทีนะเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยมีความรู้จริงๆอะแหละก็คือจะโทรปรึกษาตลอดแต่เขาก็ให้ความร่วมมือดีมาก คือแนะนำทุกอย่าง ก็อยากจะแนะนำเกี่ยวกับสหกรณ์เล็กๆที่เหมือนสหกรณ์พี่เนาะว่า ซึ่งทุกคนอ่ะคือสหกรณ์อาจจะมีเงินทุนเยอะ แต่ก็อยากขอแนะนำเงินกองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงาน ซึ่งดอกเบี้ยถูกจริง แล้วก็สามารถช่วยสมาชิกทุกคนได้จริง คือเราจะมาแบบได้มาปุ๊บคือเราจะเห็นผลเลยว่าสมาชิกทุกคนมีรู้สึกว่า มีความอยู่ที่ดีขึ้นไม่ต้องเครียดกับการใช้หนี้ เพราะว่าบางคนจะหนี้เยอะมาก
เป็นสมาชิกมาแล้วแปดปีค่ะ จากการที่กู้เงินกองทุนของผู้ใช้แรงงานเนี่ย ได้ประโยชน์กับเรามากคือเราได้ไปใช้หนี้นอกระบบแล้วก็บัตรเครดิตค่ะ ประโยชน์จากการกู้ครั้งนี้นะคะ คือนอกจากจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกแล้วเรายังได้เงินปันผลคืน ค่ะ เราก็อยากจะ เชิญชวน เชิญชวนน้องที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกนะคะ เข้ามาเป็นสมาชิกของสหกรณ์คือนอกจากเราจะได้ออมเงินไว้ในยามเกษียณคือเราเก็บออม ไปเรื่อยๆถึงเวลานั้นเราจะมีเงินเก็บถ้าเราเดือดร้อนขึ้นมาเนี่ย เราก็จะได้กู้ ตรงนี้ค่ะเพราะนอกจากจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกแล้วเรายังได้เงินปันผล ด้วยนะคะคือตรงนี้เราจะได้เงินปันผลเฉลี่ยคืนทุกปี เป็นการออม แล้วก็เป็นวินัยในการออมและการใช้เงินด้วย
เป็นสมาชิกสหกรณ์มาแล้วแปดปีค่ะ
ค่ะ ก็เป็นสมาชิกสหกรณ์มาแล้วแปดปีเหมือนกันค่ะ
เอาไปใช้หนี้นอกระบบนะคะ แล้วก็ใช้จ่ายในครัวเรือนนะคะ
ก็ ตัวดิฉันก็เอาไปใช้หนี้นอกระบบ เพราะว่ากู้เงินหนี้นอกระบบมาเพื่อสร้างบ้าน เอาเงินตรงที่เรากู้ กับสหกรณ์ ไปใช้หนี้ตรงนั้นก็คือปลดหนี้ได้เยอะเลยอะค่ะ
ก็คืออยากให้น้องๆมาสมัครเป็นสมาชิกสหกรณ์นะคะ เพื่อเวลาเราไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สภาพเงินที่เราคล่องเราอยากจะให้น้องๆออมนะคะ ถ้าเผื่อเรามีปัญหาฉุกเฉินนะคะ เราก็สามารถกู้ยืมของสหกรณ์นะคะ ในระบบได้นะคะ ดอกเบี้ยต่ำนะคะ
ก็คือเชิญชวนน้องๆทุกคนนะคะให้มาให้มาสมัครเพราะจะได้รู้ว่าการเป็นสมาชิกสหกรณ์คือมันดียังไง ก็คือแบบเราเดือดร้อนคือเราสามารถเข้ามาหาเขาได้โดยตรงเลยคือแบบไม่ต้องกลัวแล้วไม่ต้องไปกู้หนี้นอกระบบที่มันแบบดอกเบี้ยสูงๆอะค่ะก็คืออยากให้ทุกคนเข้ามา คือมันได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะก็คือสิ้นปีเราก็มีทางสมาเอ้ยทางสมาชิกของสหกรณ์ก็มีเงินปันผลให้ทุกปี แล้วก็มีแบบของเล็กๆน้อยๆแจกสมาชิกทุกท่านที่เป็นสมาชิกสหกรณ์เลยค่ะคือแบบดีมากๆอะค่ะได้ประโยชน์ทั้งนั้นเลยค่ะ
หากสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการใด มีทุนหมุนเวียนไม่เพียงพอในการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานที่เป็นสมาชิกสหกรณ์ สามารถติดต่อสอบถามการใช้บริการเงินกู้กองทุนเพื่อผู้ใช้แรงงานได้ที่ กองสวัสดิการแรงงาน และสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดที่สหกรณ์ตั้งอยู่ กสร คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิต แรงงาน